สวัสดีเช้าวันที่ 18 นะครับ เมื่อคืนนอนในคอกครับ
ล้างงวงนำแน่
แล้วก็มีเหตุการณ์ฉุกละหุกนิดหน่อย
เปียกไปแล้ว สัว สัว ล้างงวง ก็ได้กินไปดอก ล้างหน้าล้างตาออกก็รอเนี่ย โอ้ หน้าตาบ่เบี้ยวแต่ขี้ตมมาปก
เมื่อคืนไม่แน่ใจว่าเป็นทีมงานหรือเปล่า มีพี่เจ้าหน้าที่เฝ้าจนถึงเช้าเลยครับ มีช้างมาตัวหนึ่งมาจิ้มเขาข้างหลังเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามาดันให้โค้กลุกหรือเปล่านะครับ
พอแล้ว พอแล้ว จาน เดี๋ยวเอาน้ำให้มันกิน เดี๋ยวมันสิเบิดถังก่อน
เนี่ยครับ เป็นรอยงาเลยครับ
โอ้
เอาคู่ตัวนั้นมาแน่นะ
นี่ครับ คอกเมื่อคืนที่โค้กใช้ค้ำ
มา เอียงกูร้องเพลงมา เอียงก่อนนะ กวนนะ กวนนะ กวนนะเนี่ย แอบทำไมนะเนี่ย มาดิ ผมจะบวกวันนี้ กูว่ากูถอดเสื้อย่างใส่ตา ต่างนี้กูเฉยเว้ย คันว่ามีปืนกูก็บ่กล้านั่งเปล่า
ถุงเท้ายังอยู่ไหมน่ะ ถุงเท้าโค้ก
หมดเกลี้ยง
ถุงเท้าหลุดออกหมดแล้ว
เดี๋ยวสิมาประมาณช่วงนั้นนี่แหละ
โอเคครับ
มานอน
อ้าว กินน้ำแล้ว
ของเก่าไม่ได้หมดเลย นี่ว่ะ อยู่ในคอกเนี่ย มันอยู่นอนเนี่ย
ครับ
หาตู้ มันกระเดิบเข้ามา กระเดิบ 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 กระเดิบเข้ามาในคอก มันหันเรื่องหลานนะครับ กระเดิบ กระเดิบมา มาสอดอยู่ ไปนั่นเดี๋ยวก็ออกมาปองนี่แหละ
ครับ
หมุนหลังกล้อง หลังกล้อง บ่แม่นนาฬิกาอยู่ในคอกอะ
เมื่อคืนมีช้างมาแทงตูดโค้กครับ หนึ่งตัว ชุดเฝ้าก็เฝ้าจนถึงเช้าเลยครับ ดีหน่อยที่มีพี่ๆ เขาเฝ้าจนตลอด 24 ครับ เลยโดนจิ้มไปแค่นิดเดียว วันนี้น่าจะเอ็กซเรย์ขาข้างขวาครับ ขาข้างที่ไม่ได้ลงน้ำหนัก เมื่อวานได้ข้างซ้ายครับ โอ้โห นี่ครับ วันนี้จะได้เอ็กซเรย์ขาขวา ตอนเช้าขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดซับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้ทั้งช้างและชุดเฝ้า